Sophia, future history.
Oh baby, I'm thinking
การจัดการเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี นะในสามส่วนนี้ของประเทศไทย กลับไม่สนใจในการ เรียนทางด้านวิทยาศาสตร์
ดังนั้นถ้าเราเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากับแสงแปลว่าอะไร แปลว่าภาพมันจะอยู่นิ่ง
Hola, ¿cómo tal? So nice to meet you. You said we should go.
Hola, ¿cómo tal?
So nice to meet you. You said we should go and get a room. No. If you wanna turn it on, go get a light bulb. Después hablamos. If you wanna turn it on, go get a lighter. Después bailamos. Oh, un, dos, tres, un, dos, tres.
วางลง
Si te doy un beso ya estás a mis pies. Dime un, dos, tres, un, dos, tres.
เออ เก็บกวาดบ้านหน่อยเหรออาจารย์เลือกที่มันชัดสุดนะครับ ปรับโฟกัสเนาะ
Baby, just hush the talking and let my love in ease your mind. If love's a game, let's play a million times. Baby, give it to me. I'll be good company. Baby, mi nombre es Jason Derulo.
If you wanna turn it on, go get a light bulb. Después hablamos. If you wanna turn it on, go get a lighter. Después bailamos. Oh, un, dos, tres, un, dos, tres. Si te doy un beso ya estás a mis pies. Dime un, dos, tres, un, dos, tres. La, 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 la.
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยแซงแซงแซงเอ้ย โอ้
If you wanna turn it on, go get a light bulb. Después hablamos. If you wanna turn it on, go get a lighter. Después bailamos.
ไปแล้วอะ
Thinking maybe that you were always a piece of you.
สถานการณ์นะคะยุคสมัยถึงแม้จะระยะสั้นซึ่งมีโควิด มันก็ทำให้เห็นว่าการที่เราทำกิจกรรมต่างๆที่ผ่านมาในทั้งเมื่อวานนี้และวันนี้เนี่ยซึ่งคุณครูเองก็เคยจัดกิจกรรมกับเด็ก แต่พอมาได้เห็นกิจกรรมที่ทางมหาลัยทางสาธิตจัดขึ้นเราได้เห็นความแตกต่างของกิจกรรมว่าสามารถไปประยุกต์ใช้ได้ให้เกิดความหลากหลายทำให้เด็กได้เรียนรู้ทักษะกระบวนการคิดแต่ที่ราชวัฒน์การจัดกิจกรรมให้ทำให้ครูเกิดไอเดียสร้างสรรค์และก็สามารถเปลี่ยนถ่ายทอดให้เด็กดูได้หลายรูปแบบมากยิ่งขึ้นก็ขอขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
รู้สึกว่าเวลาเนี่ยผ่านไปเร็วมากนะคะในแต่ละวัน นะคะถ้าขนาดคุณครูเนี่ยยังสนุกขนาดนี้ถ้าเรานำไปประยุกต์ใช้นะคะกับนักเรียนที่โรงเรียนเราเนี่ยก็คิดว่าเด็กๆของพวกเราเนี่ยก็คงจะสนุกเหมือนกันนะคะก็ก่อนก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทางโรงเรียนสาธิตนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏที่ได้จัดกิจกรรมนะคะสนุกสนุกแบบนี้ให้กับคุณครูแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ให้กับนักเรียนของเราต่อไปค่ะขอกราบขอบพระคุณค่ะ
จุดประสงค์หลักของตัวผมเองนะครับก็คืออยากจะมาปลุกไฟตัวเองอีกครั้งหนึ่ง นะที่ได้มอดดับไปช่วงโควิดที่ผ่านมา บางครั้งก็เครียดแล้วก็ลืม inspiration ในการสอนไปบ้างนะครับแล้วก็พอได้มีเปิดอบรมก็ อยากจะมาปลุกไฟตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อยากจะมารับความรู้ประสบการณ์ใหม่ๆยกตัวอย่างเช่นกิจกรรมที่ทุกกลุ่มได้นำเสนอเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ ถือว่าค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับผมนะครับก็จะนำไปประยุกต์ใช้ที่โรงเรียนแล้วก็เอาไปใช้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปครับขอขอบคุณทุกคนครับ
อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่สี่วิชาที่จะได้ความรู้อย่างผมเนี่ยเป็นเอกอื่นที่อาจจะไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องกับ STEM เท่าไหร่แต่ว่าพอได้มาทำกิจกรรมแล้วก็รู้สึกว่ามันสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับรายวิชาของเราได้แล้วก็รู้สึกว่าการบูรณาการที่แท้จริงน่าจะโอเคมากๆเลยแบบนี้ขอบคุณมากๆครับอาหารอร่อยมาก
ครับของผมมีคุณค่านะครับไม่เคยเสียดายเวลาเลยนะครับที่จะมาอบรมในครั้งนี้นะครับรู้สึกสนุกรู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ จะนำ ความรู้ที่ได้นะครับไปบูรณาการใช้กับนักเรียนของเราอย่างเต็มที่นะครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณครับ
Hola, ¿cómo tal? Dale, So nice to meet you. You said we should go and get a room. No. If you wanna turn it on, go get a light bulb. Después hablamos. If you wanna turn it on.
Everyone's looking at me thinking that I'm different. Everyone's looking at me thinking that I'm living.